สวัสดีค่ะคุณธีรพล เป็นญาติของนางม่านฤทัยใช่ไหมคะ
ครับ
อยากทราบความสัมพันธ์เป็นอะไรกับคนไข้คะ
ลูกชายครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ ทางโรงพยาบาลขอแจ้งข้อมูลกับทางคุณธีรพลก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยอาการแม่ของคุณยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะหนักขึ้นด้วยนะคะ ทางโรงพยาบาลจึงต้องนำส่งผู้ป่วยย้ายไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งค่ะ เราจึงต้องขอเบิกค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลของผู้ป่วย ตั้งแต่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลของเราค่ะ
แล้วประกันของแม่ผมอะครับ
เราไม่สามารถเบิกประกันของคนไข้ได้ค่ะ เพราะว่าประกันแม่ของคุณยังไม่อนุมัติค่ะ
แล้วค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
เดี๋ยวผมติดต่อไปครับ ญี่ปุ่นพันหนึ่ง
ได้เลย แต่เงื่อนไขของทางเราเนี่ย ขอผูกบัญชีคุณเอาไว้ก่อน ในกรณีที่คุณเสีย เราจะตัดบัญชีของคุณโดยตรง แต่ถ้าคุณได้ เราจะโอนไปให้คุณทันทีเช่นกัน และคุณยังสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อ ทางเราจะตัดบัญชีของคุณออกจากระบบทันที
ครับ
เอาละครับญี่ปุ่นเปิดเกมใส่ ญี่ปุ่นยิงเข้าไปแล้วครับ จบเกมญี่ปุ่นชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
สเปนห้าพัน
สเปนยิงเข้าไปแล้วครับ จบเกมสเป เอาชนะไปได้ครับ
อังกฤษหมื่นหนึ่ง
อังกฤษยิงแม่ประตูเซฟได้ ลูกนี้มาดูอังกฤษปั่นฟรีคิกเอ้าเข้าไปแล้วครับ เป็นนั้นว่าอังกฤษเอาชนะไปได้ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณธีรพล ทางโรงพยาบาลมีเรื่องจะต้องแจ้งให้ทราบค่ะ รบกวนทางคุณธีรพลโอนชำระค่าใช้จ่ายภายในวันนี้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าทางคุณหมอประเมินอาการของคนไข้แม่ของคุณแล้วว่ามีแนวโน้มทรุดหนักขึ้น ทางโรงพยาบาลของเราไม่มีเครื่องมือเพียงพอค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องย้ายโรงพยาบาลด่วนค่ะ
เออ ครับ ฮัลโหล
<laughs> ยินดีด้วยนะเว้ยน้อง เข้าทุกคู่เลยนี่หว่า ดวงเองนี่แม่งดีชิบหายเลย ไม่สนใจลงคู่ดึกวันนี้อีกคู่หรอวะ วันนี้มีอาเจนกับซาอุนะเว้ย ดวงดีแบบน้องอ่ะ เข้าชัวร์
อาเจนสองหมื่น
เฮ้ย เดี๋ยว คู่ใหญ่อย่างอาเจนเนี่ย โต๊ะเปิดขั้นต่ำสามแสนนะเว้ย
ตกลง อาเจนสามแสน
อาร์เจนตินาได้จุดโทษ
It is penalty.
จุดโทษ
For an early lead.
ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ไปแล้วครับ อาร์เจนตินาขึ้นนำไปสองประตูต่อศูนย์ อ้าวแต่กรรมการเป่าล้ำหน้าครับ ซา อุยิงตีเสมอได้ครับเป็นหนึ่ง
Opportunity for Saudi Arabia,
ประตูต่อหนึ่งโอ้โห
and it is taken.
เอาซาอุขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งเอาละครับตอนนี้ยุ่งแล้วครับ
That's a brilliant The South American
จบเกมซาอุเอาชนะอาร์เจนตินา ไปสองประตูต่อหนึ่ง
comes to a shuddering halt.
เงิน ฮัลโหล
กูให้เวลามึงสิบนาที โอนเงินที่เหลือมาให้กู ถ้ามึงไม่โอน กูจะไปหามึงเอง
สวัสดีครับผมอั๋น ตอนนี้ผมยังไม่ว่างรับสาย ฝากข้อความไว้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรพล ทางโรงพยาบาลมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบค่ะ คุณธีรพลไม่ต้องชำระค่ารักษาพยาบาลแล้วนะคะ ประกันของคุณแม่ของคุณอนุมัติแล้วค่ะ รบกวนติดต่อกลับด้วยนะคะ